หนังสือ เจ็ดวิธีคิดเปลี่ยนคุณเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม The Mindset of Success คนเป็นผู้นำเขาคิดกันแบบไหน เขียนโดย โจ โอเว่น แปลโดย ดอกเตอร์พยุงศักดิ์ แก่นจันทร์ วีรบุรุษคนธรรมดากับเจ็ดกรอบความคิดสู่ความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้มีจุดประสงค์เพื่อเติมเต็มศักยภาพของคุณ มองไปรอบๆที่ทำงานของคุณ คุณจะเห็นคนไม่กี่คนที่โดดเด่น คนเหล่านี้คือผู้สร้างความเปลี่ยนแปลง พวกเขาดึงดูดผู้ตาม สร้างพลังงานและพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พวกเขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ แม้จะปราศจากยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งใดๆก็ตาม พวกเขาอาจไม่ใช่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ แต่พวกเขาสร้างความแตกต่างในสถานที่ที่พวกเขาอยู่และทำงาน พวกเขานำคุณได้ เป็นเสมือนวีรบุรุษที่เราเห็นได้ในชีวิตประจำวัน หนังสือเล่มนี้ทำหน้าที่ตามหาวีรบุรุษคนธรรมดา เสาะหาคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาพิเศษกว่าคนอื่น หลังจากใช้เวลากว่า สิบเจ็ด ปีในการวิจัยบรรดาผู้นำจากทั่วโลก ผมสงสัยว่าผู้นำที่ประสบความสำเร็จต้องมีมากกว่าทักษะด้านความรู้ แน่นอนว่าผู้นำที่เปี่ยมทักษะย่อมดีกว่าผู้นำที่ขาดทักษะ ทว่าสุดยอดผู้นำต่างมีอะไรบางอย่างมากกว่าทักษะ พวกเขามีคุณสมบัติพิเศษจึงทำให้แตกต่างจากคนอื่น เราเห็นบุคคลเหล่านี้ได้ในทุกระดับ วีรบุรุษคนธรรมดาไม่เพียงแค่พัฒนาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น แต่พวกเขายังปรับเปลี่ยนปฏิวัตินำพาผู้คนให้ก้าวไปข้างหน้าได้ไกล และเร็วกว่าใครจะคาดคิด คำถามคือพวกเขาทำได้อย่างไร ชัดเจนว่าพวกเขาปฏิบัติแตกต่างเพราะคิดต่าง นี่คือความแตกต่างของกรอบความคิด เป็นกุญแจล่องหนสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณได้ครอบครองคุณสมบัติดังกล่าว คุณย่อมมีภาษีดีกว่า เป็นข้อได้เปรียบที่สร้างประโยชน์ให้คุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า กรอบความคิดคือคุณสมบัติพิเศษที่วีรบุรุษคนธรรมดามีและใครๆก็เรียนรู้ได้